สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังก็มาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทกาญจนานะครับ ราคาที่ ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆดูรายละเอียด เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่า รับซื้อยังไงนะครับ ถ้าใครมีก็ค่อยส่ง มาพิจารณาดูครับ ว่าแบบที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้ครับ เขียนว่าพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับ นี่นะครับ จะเขียนประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ สยามินทราธิราชนะครับ บรมนาถบพิตรนะครับ เขียนตรงนี้นะครับ รอบๆครับ ข้างล่าง จะเขียนว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ก็จะมีตรงนี้ครับสองฝั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ หันมาพักตรงนะครับ รับซื้อเหรียญละ ห้าพัน นะครับ ดูรายละเอียด กันเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีด เล็กๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญแบบนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ผมเลยอยากจะซื้อเก็บสะสมไว้นะครับ ตรงนี้ครับ จะเขียนว่า ฉลองศิริราชครบ ห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ จะเขียนไว้ ด้านข้างนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาครับ เก้ามิถุนายน สองห้าสามเก้า ประเทศไทยนะครับ หนึ่งบาท อยู่ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หางช้างครับ หางช้าง จะห่างนิดนึงครับ ช้างจะหันหน้าเข้าหากันนะครับ ตรงนี้จะเขียนห้าสิบนะครับ ให้ดูหางช้างตรงนี้นะครับ จะห่างนิดนึงนะครับ นี้ห้า ห้าสิบนะครับ ห้าสิบปีนั่นเองนะครับ รับซื้อเหรียญละ ห้าพัน นะครับ เพราะว่าผมจะเก็บสะสมไว้ รับจำกัดจำนวนนะครับ ขอเหรียญสวยๆนะครับ รับจำกัดจำนวนจะเป็นเสียนตรงเสียนกลับก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสครับ เหรียญละ ห้าพัน ครับ ขอจำนวนจำกัด เศียรตรงแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเศียรกลับก็ได้นะครับ ใครมีก็ส่งมาทางไลน์ครับ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ท้ายคลิปนะครับ ขอรับเป็นเหรียญสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเลยยิ่งดีนะครับ เหรียญละ ห้าพัน เดี๋ยวพลิกให้ดูครับ อันนี้คือเศียรตรงนะครับ เศียรตรงเศียรกลับก็ได้ แบบนี้นะครับ ใครมีติดต่อมานะครับ ไอ ดี ไลน์ท้ายคลิป ขอบคุณครับ